อ่าโอเคนะผมก็ อยู่กับ Minecraft นะก็อันนี้จะมา รีวิวเซิร์ฟ Kingdom นะครับผม ก็อันนี้จะเป็นตามข้างล่างนี้นะครับ Kingdom มันน่าจะเป็นเหมือนพวกแบบมินิเกมอะไรมาเดี๋ยวอ่านนี้กัน Welcome to the Life Single จี พี เอส อ่าผู้สร้างอ่านไม่ออกสร้างสวยคุณภาพดี รับสนสปาไหมครับ พี อี โคโลอะไรอย่างนั้นแหละ Facebook บาบาบาไม่อ่าน ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อขายของอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บนึง ก็จะมีเสียงอะไรนิดหน่อยก็ขออภัยนี่จะเป็นพวกอ๋อแอดมินแอดมินอันนี้เป็นแอดมินแล้วก็เออ อันนี้ก็เออไม่มีอะไร ส่วนอันนี้เออเดี๋ยวนะอันนี้เป็น อ๋อเกี่ยวกับกฎของเซิร์ฟนี้นะผม นี่ครับผม ก็ไม่ต้องมาสนใจอะไรมากครับผม อันนี้ก็เออเดี๋ยวพาไปดูอะไรหน่อยดีกว่า ชึบนี่เออตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รีบไปก่อนครับผมไม่ได้เออแหลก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  นี่เป็นเซิร์ฟของ Kingdom ครับผม วาร์ปไปดูยศกัน โอ้ ไม่ไม่ไปอะปล่อยแม่ง อ่าแล้วก็มาดูนี่ครับผมมีป้ายอะไรนะ คนที่มียศแล้วหรือมีเอ้ยหรือเอ้ยคนที่ซื้อยศแล้วหรือมียศแล้วไม่ควรกดแอดไม่รับผิดชอบ เออมันคืออะไรวะ อืมไปแม่งเออ คนที่ไม่มียศแล้วหรือมีบาบาบาเหมือนกันนะผม ไม่ต้องสนใจอะไรมากครับผม อ่า โอเค นี่ก็จะเป็นโซนเอ่อ จี ที เอ Ender Chest แล้วก็นู่นนะเออเดี๋ยวนะ เอช แซด หนึ่งนะอย่างเดี๋ยวจะลองเข้าไปใน Ender Chest กันแล้วกันเออ World อืม เออเออทำไมแบบฝากของออนไลน์อ๋อผมว่าอันนี้น่าจะเกี่ยวกับไอ้นั่นแน่เลยฝากของอะไรพวกนี้ใช่ไหม ใช่ปะ โอเคก็ โอเคผมก็อันนี้ก็จะเป็นพวกมินิเกมนะอันนี้ ก็อันนี้สามารถไปเล่นกันได้ครับผม ก็จะแหลกๆนิดนึงครับผมก็ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Share กด Sub ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ